รถด่วนที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็วเพียงอย่างเดียว แต่ยังคำนึงถึงความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และประสบการณ์ของผู้โดยสารเป็นหลัก เมื่อประตูรถเปิดออกภายในก็ยิ่งสร้างความประทับใจห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวาง โปร่งสบายเบาะที่นั่งใช้วัสดุคุณภาพสูงรองรับสรีระลดความเมื่อยล้าแม้เดินทางเป็นเวลานาน ระบบไฟภายในสามารถปรับระดับอัตโนมัติตามช่วงเวลา ช่วยให้สายตาผ่อนคลายหน้าจอแสดงข้อมูลอัจฉริยะติดตั้งอยู่ตลอดทั้งขบวน แสดงความเร็วเส้นทางสถานีถัดไปและข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์ หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของรถด่วนไทย 2026 คือเทคโนโลยีขับเคลื่อนรุ่นใหม่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อรองรับการเดินทางความเร็วสูงอย่างมีเสถียรภาพ ระบบควบคุมอัตโนมัติขั้นสูงช่วยลดความผิดพลาดจากมนุษย์ เพิ่มความแม่นยำในการเดินรถและยกระดับความปลอดภัยไปอีกขั้น เสียงภายในขบวนเงียบกว่ารถไฟรุ่นเก่าอย่างเห็นได้ชัด ทำให้การเดินทางราบรื่นนุ่มนวลและผ่อนคลายมากขึ้น การวิ่งทดสอบต่อหน้าสาธารณชนในครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญของโครงการรถด่วนรุ่นใหม่ เพราะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความพร้อมทางด้านเทคโนโลยี บุคลากรและโครงสร้างพื้นฐานเมื่อขบวนรถเริ่มออกตัวอย่างช้าๆก่อนจะเร่งความเร็วขึ้นอย่างมั่นคง เสียงปรบมือและเสียงเชียร์จากผู้ที่มาร่วมชมก็ดังขึ้นตลอดเส้นทาง นี่คือช่วงเวลาที่หลายคนรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นจริง รถด่วนไทย 2026 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อแค่เมืองใหญ่เท่านั้น แต่ยังมีเป้าหมายในการยกระดับการเดินทางของประชาชนทั่วประเทศ ช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางลดความแออัดบนท้องถนน และสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆ การเดินทางระหว่างจังหวัดจะสะดวก รวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนให้ความสนใจคือแนวคิดด้านสิ่งแวดล้อม รถด่วนรุ่นนี้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และออกแบบระบบต่างๆ ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด นี่คือการก้าวไปข้างหน้าที่ไม่ได้คิดถึงแค่ความทันสมัย แต่ยังคำนึงถึงอนาคตของโลกและคนรุ่นต่อไป ภายในขบวนยังมีพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับผู้โดยสารที่มีความต้องการพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้ใช้รถเข็นหรือครอบครัวที่มีเด็กเล็กทุกจุดถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ทุกคนสามารถเดินทางได้อย่างเท่าเทียมและสะดวกสบาย ห้องน้ำอัจฉริยะระบบรักษาความสะอาดอัตโนมัติและระบบแจ้งเตือนความปลอดภัยล้วนเป็นส่วนหนึ่งของมาตรฐานใหม่ที่รถด่วนไทย 2026 นำเสนอ ในระหว่างการวิ่งทดสอบผู้เชี่ยวชาญด้านระบบรางและสื่อมวลชนต่างให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด หลายคนยอมรับว่านี่คือหนึ่งในโครงการที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของประเทศไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีคมนาคมระดับสูง การผสมผสานระหว่างองค์ความรู้จากต่างประเทศและการพัฒนาภายในประเทศทำให้รถด่วนรุ่นนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและพร้อมแข่งขันในระดับสากล ความรู้สึกของผู้โดยสารที่ได้ทดลองนั่งเป็นครั้งแรกเต็มไปด้วยความตื่นเต้น หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการเดินทางราบรื่นกว่าที่คาดไว้ ความเงียบภายในขบวนและความนุ่มนวลขององค์การเร่งความเร็วทำให้แทบไม่รู้สึกถึงการสั่นสะเทือน นี่คือประสบการณ์ใหม่ที่แตกต่างจากการเดินทางด้วยรถไฟแบบเดิมอย่างชัดเจน รถด่วนไทย 2026 ยังถูกมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระบบขนส่งสาธารณะ การเชื่อมโยงเมืองหลักเมืองรองและพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวการลงทุนและการกระจายรายได้สู่ภูมิภาคเมื่อการเดินทางง่ายขึ้นโอกาสใหม่ๆก็จะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การเปิดตัวครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การโชว์ขบวนรถใหม่ แต่เป็นการประกาศวิสัยทัศน์ของประเทศว่าไทยพร้อมก้าวสู่อนาคต พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนผ่านระบบคมนาคมที่ทันสมัย ปลอดภัยและยั่งยืนภาพของขบวนรถด่วนที่แล่นผ่านไปอย่างสง่างาม กลายเป็นภาพจำของความหวังและความก้าวหน้าที่จับต้องได้ ในปี 2026 รถด่วนรุ่นนี้จะไม่ใช่เพียงภาพจากการทดสอบอีกต่อไป แต่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คนหลายล้านคน การเดินทางไปทำงานไปท่องเที่ยวหรือกลับบ้านจะรวดเร็วและสะดวกขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา นี่คือก้าวสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่า ประเทศไทยกำลังเดินหน้าอย่างมั่นคงบนรางแห่งอนาคต และนี่คือเรื่องราวขององค์การเปิดตัวครั้งแรก รถด่วนใหม่ของไทย 2026 การวิ่งสาธารณะครั้งประวัติศาสตร์ที่ไม่เพียงเปลี่ยนวิธีการเดินทาง แต่ยังเปลี่ยนมุมมองของผู้คนต่อระบบขนส่งของประเทศ จากวันนี้เป็นต้นไปชื่อของรถด่วนไทย 2026 จะถูกจดจำในฐานะจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ยุคที่ความเร็วเทคโนโลยี และคุณภาพชีวิตเดินทางไปพร้อมกันบนรางเดียวกัน